นำกัน
จ้า
ตอนนี้กำลังนั่งอยู่กำลังสิเฮ็ดศาลของพ่อปู่อุดมเนาะจ้ะ
อ๋อกำลังเสียสารพ่อปู่อุดม
ค่ะ
จ้า
อืม
ตอนนี้ก็ก็เหลือหลายอย่างอยู่
ตอนนี้กำลังลุ้นเลขอยู่ลุ้นเลขอยู่
อืม รุ่นเลขอ๋อ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลาย
รางวัลที่ ซื้อไว้หลาย
จ้าซื้อลอตเตอรี่ไว้หลาย
โอ้ตอนนี้กำลังออกรางวัลที่สองบ่
โอ้ย
หนึ่งเก้าห้า
มันเก้าห้า
รุ่นรางวัลที่สอง
ให้มันมานเด้อให้มันมานนำกัน
ภาวนาให้ทุกๆคน
ยังว่าว่าอยู่นี่ล่ะ
ถือเด้อพ่อปู่เอ้ย
เออ
นี่เด้อเอฟซี
ซอยเด้อ
เอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งลอตเตอรี่เกียรแต้วพุ่นน่ะ
ซื้อหลายคักงวดนี้
ซื้อหลายซื้อหลายแห้ง
อืม
แม่ล่างก็ขอให้พ่อปู่หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาให้ถืกเนาะ
ครับ
สิได้มารวมสร้าง
อืม
มารวมคนละเล็ดละน้อย
อืม
เพราะว่าตอนนี้กำลังขาดหลายอย่างอยู่ค่ะ
อ๋อกำลังเริ่มได้หลังคา
แม่นค่ะ เพิ่งจะได้หลังคา
อืม
ตอนนี้ก็ขาดมีทรายมีหิน แล้วก็ปูน
แต้วยังบ่ทันได้พร้อมว่างเด้อค่ะกำลังลุ้นเลขอยู่
รุ่นเลขอยู่ <laughs> เออ
ลุ้นเลขซอย เอฟ ซี ค่ะพอดีอั่น เอฟ ซี ก็โทรมาหลายเนาะ
ซื้อไว้หลายนำเนาะ
ค่ะซื้อไว้หลาย
อืม
จิเจ้าบอกถือมาหลายงวดแล้วเด้เนี่ยเดี๋ยวงวดนี้สิเป็นจั่งใดสิเข้ารึบ่เข้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เอ้า แม่นจ้ะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะงวดนี้ว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิหลุดบ่หลุด
เออสิหลุดบ่หลุด
โอ้ย เอฟซี
เออ
เอ้ยอย่าเพิ่งโทรมาเด้อฟังเลขก่อน
กดข้ามนะ
กำลังลุ้นเลข
อันนี้ข้างหน้าบ่
เลขหน้า
ตอนนี้อิหยังนี่
เลขหน้า
เลขรางวัลที่หก
รางวัลที่ไหน
เลขหน้าเลขหน้า
หลักที่สาม
ภาวนาเด้อให้ถือเด้อทุกๆคนลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
<laughs> สิได้มาร่วมสร้าง
นี่ปีนี้
อันนี้ศาลกำลังขึ้นใหม่เด้อค่ะ
มันบ่ได้มันเห็นตะเว็นตกอยู่นี่ถ่ายบ่ได้
เอาลอตเตอรี่ไทยสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เออเลขเลขไทยสามตัว
เลขท้ายสามตัว
ค่ะ
จ้า
กินข้าวนำกันกันเด้อ
เออนั่งตรงนี้แหละไปหัน
หากิน จ้า มาลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำ
ลุ้นนำกันลุ้น
มามา
กันจ้าลุ้นน้ำ
นำกัน
รู้น้ำกัน
กัน
เออ
พอดีมาท่านผ้าขาวพอดี
มื้อนี้แดดร่มลมตกดีเนาะแบบมันเป็นอากาศ
นี่ล่ะ
อากาศดีอากาศดี
แบบบ่ใครมีครึ้มบ่
อากาศดี
คึมจ้ามันนี่คึมเบิดมือเลยคึม
ใครมี ครึ้มคือฝนสิตกนี่
คึมตั้งสาวๆพุ่น
มันสิหนาวเขา
ค่ะ
อากาศสิหนาว
ว่า
เอานั่นแล้วเอามันท่านถาดพนมเขาเจ้า
บ่มื้อนี้ หึรางวัลที่ใดน่ะ
ห่วย
ห้าสองสาม
ห้าสองสามพะนะ
ห้าสองสาม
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 เลขท้าย
เลขท้ายเลข
เลข
เลข
ท้าย
ท้ายสามตัวดู
ท้าย ห้าสองสาม
ครับ
ภาวนาเด้
สองสามนี่ก็มักอยู่เด้เลขสองสามเนาะเจ้า
อ ภาวนา
ลักสองมันแล้วออกเจ็ดสองสิ
แต่ว่าเลขธูปของพ่อปู่จำได้บ่ค่ะ
เลขธูปพ่อปู่หยังฮึ
ผมบ่ได้เบิ่งเลยมื้อนั้น
เลขถูกพอปูอ่าศูนย์ศูนย์ไอแปดแปดศูนย์
บ่ได้เบิ่งเลย
แปดแปดเก้าศูนย์
แปด
แปด
บ่
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
โอ
พ่อปู่เพิ่นก็บ้อกอยู่ว่าก่อนเพิ่นสิออกเนาะอันนี้แม่ล่างเบิ่งเบิ่งเบิ่งในคลิปเนาะ
ครับ
เพิ่นว่ามัน มันอยู่ในหันล่ะอยู่กับสี่เหลี่ยมนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ แสดงว่าเลขพ่อปู่ต้องเข้า
ครับ
บ่บนกับล่าง อันนี้คือแม่ล่างมั่นใจ
อืม
เพราะว่า
สี่เหลี่ยมนั่นก็คือว่าธูปเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือลอตเตอรี่ไหมคะลอตเตอรี่ไหม
ครับอ๋
ลอตเตอรี่นี่นะ
ค่ะ
อๆๆ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม เพราะว่าเพิ่น
ๆๆเนาะ
ไว้
เป็นคนเก่าแก่เนาะ
ไว้คุณ เห็นตะเวนตัวไทยได้ไหม
ได้
มันเห็นตะเวนตกผีมั้งพี่
อันนี้ก็ได้ตัว
มาพี่มาเห็นตะเวนตก
อันนี้มันได้ไงวะ
เดี๋ยวให้น้องแต้วหันหน้าครับน้องแต้วหันหันหุ่น
เอาเอาได้กันนะ ค่ะ
อ่า
เอาสิ
โอเคเออประมาณนั้น
อ่าอ่า อืม
เอาเอาโอเคเลย
เอาเลขท้ายสามตัว
เลขไทยสามตัว
จ้าเลขท้ายสามตัวเด้อบัด
โอ้
เลขท้ายสามตัว
พากันกินข้าวเที่ยงกันบ่นี่
เลขท้ายสามตัว
ค่ะกินข้าวเที่ยง
เนี่ยแล้วกินข้าวเที่ยงมา
โอ้ยข้าว
ค่ะข้าว
เด้อมาเด้อกินข้าว
เที่ยงบ่ายสาม
เที่ยง
เที่ยง
บ่ายสามยังได้กินข้าวเที่ยงกันอยู่เนาะ
เป็นงานหลาย
เออ เป็นงานหลาย
โอ้ยมาเด้อ เอฟ ซี มาหาเทปูนซอยเนี่ยนี่
อืม
ยาก
อันเพิ่นก็เป็นเฮือน
นี่แหละใส่แรงงานผู้เฒ่า
อันเพิ่นก็เป็นเฮือนของน้องแต้วเนาะตัวเพิ่นเนาะโอ้กำลังสร้างเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะบ้านของน้องแต้วค่ะ
แม่นกำลังสร้างค่าอยู่
เพราะว่ากับบุญบารมีของพ่อปู่โดมเนาะที่เพิ่นซอยค่ะ
อืม ครับ โอ้ลุ้นคัก
โอ้
สามเจ็ดเจ็ด
ยสามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
โอ้ยเกือบเกือบแล้วเด้อเอฟซีเกือบแล้วเด้นี่เกือบแล้วเด้นี่
นะสามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ด เจอหนึ่งสามเจ็ด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
มักเลขอยู่เด้มักเลขเจ็ดสาม
สามเจ็ดเจ็ดพ่อปู
พุ่นน่ะเห็นบ่นี่มักเลขเจ็ดสาม
เออ
พ่อ
แห้ง
อ
ปูคือมาให้ออกืสามเจ็ดเจ็ดเนาะอยู่จังสี่เนาะพ่อปูเอาเด้อจังใดเด้อปู
ม อืม
ขอให้ถือเด้อปูเอ้ย
เออ
อืม
ขอให้บันดลบันดาลซอย เอฟ ซี เด้อปูเด้อ
ซอยเด้อปูห้องยังสิได้แล้วเด้
อืม
สั่นโฮงบ่แล้วเด้อปูเอ้ย
อืม
เพิ่งเพิ่งมาเปิดใหม่เด้อปูอันนี้ศาลใหม่เด้อให้เป็นยังบุญยังคุณฉันลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้มีโชคมีลาภก็สิได้
อืม
เพิ่นจะได้มาซอยเฮ็ดซอยสางเนาะ
บวงสรวงไหมค่ะ
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
ซอยกันคนละเล็กคนละน้อย
เพิ่นสิได้มาซอย
ใช่ค่ะใช่
จ้ะ
เออ
ตามกำลังศรัทธา
ตามกำลังเพิ่น
ตามกำลังศรัทธาแม่น
เอาเด้อแต่แม่ล่างมั่นใจว่าเลขบ่เลขทูบกับเลขพ่อปู่เขา
อืม
เลขทูบก็คือแปดเก้าศูนย์แม่ล่างมั่นใจ
เพิ่นว่าให้ตัดเลนเอา
เพิ่นว่าให้ตัด
อ๋อ
แปด
ค่ะ
ครับ
เก้าศูนย์ก็เล่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์แปดแปดศูนย์เล่นเท่านั้นตัว
อืม อืม
ได้แล้วก็อิหยังก่อเพิ่นว่าเลขเจ้าที่เนาะ
เลขเจ้าที่เพิ่นหนึ่งอิหยังก่อเกียอิหยังบ่ฮู้นำ
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเลขเจ้าที่
แม่น
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
แม่นครับ
เพราะว่าแม่ล่างเบิ่งในคลิปแหม
ครับ
อืม
สาธุเด้อปูเอาเด้อปูเด้อ
เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสอง
งานโดนเลข
เอาเด้อ
ตัว
เบิ่งเลข
ปู
ใกล้
ท้าย
เด้อ
สองตัวพี่น้องเอ้ย
สองตัวเด้อบาดนี้
เอาเด้อเอาเด้อปู เอาผู้เฒ่าเขามา
เขาก็สิบ่กินเด้อบาด
เขาว่ากิน
กินเอา
สิบ่กินฮอดเขาเด้อ
รุ่น
เอา
บัดรุ่นเลขมันรุ่น
รุ่น
เอา
เลขนำกันรุ่นเลข
รุ่นเลข
เอาเด้อพ่อปูเอ้ยพ่อปูเอาเด้อจังไดให้เขาเด้อ
ค่ะรุ่นเลข
ฟังพร้อมกันเด้อพี่น้อง
ปู เอาเด้อปู
ฟังพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ
<laughs> ลุ้นไปนำกัน
เด้อปูเด้อ
ไง
ลุ้นด้วยกันลุ้นด้วยกัน
เลขทูบเด้อคันบ่ทูบก็แตกบนรางเด้อปู
นั่นตากระพริบข้างซ้ายเนาะมาตัว
ซอยเด้อ
นั่นกระพริบข้างซ้ายได้หัว
อ่า อ่ามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลขทูบเด้อปู
ใช่เหรอ
หยัง หยังล่ะ
โอ้ เอาเอาแตกแตก้แตกแตก
โอ แปดศูนย์
แปด
แปด
เลขเด้อค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์
เลขเขาเด้อเลขเขา
ศูนย์แปดศูนย์
เข่าแล้ว
เลข
เลข
เข่าแล้วแปดศูนย์
เขา เลขเขาอีหลี
ว้าย
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อเอฟ
โอ้
ซี เด้อนี่เด้อ
โอ้นี่
ย
นี่
นี่นี่
นอนอ
เด้
ถึงหลาย
นอนอ
อนี่
ใบเจ็ด
นอนอนอ
เด้อนี่เด้อ
แต้วถึงหลายใบ
เลขพระปู
เห็นบ่พี่น้องเห็น
โอ้เลข
เขา
บ่เห็นบ่แตกอีกแล้วแตกอีกแล
เข่าแปดศูนย์
แตกเด้อค่ะแตกเด้อ
้ว
แปดศูนย์แปดศูนย์
เลขพระปูเขา
ค่ะ
อืมเข่าแล้วเข่า
เขาเขา
โอ
เลยนี่
เขาเด้อค่ะ
โอ้
โอ้ถึงหลายใบ
เลขเขาเด้อ
้ย
ปานใดนี่
จ้า
เขาอีหลีเขาอีหลี
ถึงจักใบนี่
ได้สองใบ
โอ
เลขพระ
เพราะว่าไป
้เจ็ดแต้ว
ปูเขาอีหลี
หาซื้อบ่ได้เขาเอาไปเบิด
ว่า อ
เขาไปเบิด
อืมื
ม
เลขพระปูเขาเลขทูก
ก่อน จ้า ได้ก็ยังได้
อืม
เขาอีหลี
ใต้ดินได้ใต้ดินห้าร้อยเงิน
โอ้ถึงใต้
อืม
ค่ะ
ดินนำ
แม่นค่ะได้ใต้ดินห้าร้อยเงิน
โอ้
เด้อพี่น้องน้องแต้วก็ได้
เออ
ค่ะ
สองใบเพิ่นว่าเพิ่นหาซื้อบ่ได้
เออ
ค่ะ
โอ้ยดีใจน้ำลายดีใจดีใจเลย
ถ้ามาหาร้อยเงินนี่บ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 ่แม่นเจ้าเดียวเด้ค่ะ
อื
หลายเจ้า
หลายเจ้า
มวัน
โอ้
น้องแต้วได้หลายค่ะน้องแต้วได้
ดีใจนำดีใจนำ
ได้หลาย
โอ
หลาย
ได้หลาย
ดีใจนำมื้อนี้มาลุ้นเลขกับน้องแต้วครับ
้ยนอนอนอ
มื้อนี้มื้อนี้ส่วนอ้ายแล้วมาลุ้นเลขนำ
อ
โอ้
โอ้เลขพ่อปูเขาเลข
าด
เลขพ่อ
เขา
เลขเขา
ปูเข่าเฉยเลยเนาะโอ
ปาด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 
ขอบคุณค่ะปูข้อบคุณหลายๆ
งวดที่แล้วกับเขางวดที่แล้วกับ
อ่ะถ้ารอรุ่นถ้ารอรุ่น
ถ้ารอ
เขา
รอรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งรอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
รอรุ่น
โอ้เลขรางวัลที่หนึ่ง
รอรุ่นรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เขาแล้วเด้อได้แล้วเด้อค่ะได้แล้ว
โอ้ ปูเอ้ย
เอ
เด้อ
อ
แต้วบ่ขอหยังหลายดอกแต้วขอแบบว่าให้ออกซะให้ออกหนึ่ง
อืม
เออ
สองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
เออ
ที่แต้วให้ไปที่ที่แรกๆ
สองหนึ่งสามครับ
อืม
เนาะ
ครับ
อืม
แต้วมั่นใจที่สุดคือหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดคือแต้วมาก
หนึ่งสองนี่แมน
อืม
แห้ง
หนึ่งสี่
จ้ะ หนึ่งสี่คันคันออกนี่ไม่ให้หอมเลย
ไอ้หอมเลย
จ้ะ ไม่ให้หอม
<laughs> อันนั้นคือสัญญาของน้องแต้วนะครับ
แม่นค่ะนี่
เออ
อันนั้น
เออ
คือสัญญา
เออ
นี่แหล้วตามมาสิ
คือเก่า
อ่า
ให้ออกหนึ่งสี่แหละนี่
<laughs> ย่านบ่ทันหมู่เนาะ
อันอันอันนี้อย่าประท่านหมู่
อย่ามาท่านมู
อ่า
ค่ะ
อย่ามาท่านมูมันนางเฝ้าเลย
ย่านบ่ทันหมู่
แต่ว่าแม่ล่างกับมันใจเลขปู
โอ้ยเนาะ
ด้วยถ้าออกหนึ่งสี่มานี่ก่อนหมูเด้อว่า
มาเลยค่ะมาเลย
ว้ายบ่ว่าแล้ว
คันผู้ใดบ่มีน้ำมันหรือว่าบ่มีค่าค่า
เออ
เออ
รถน่ะโทรมาเดี๋ยวแต้วสิออกให้เอง
เออ
แม่นอยู่ในคลิป
สิออกให
แต้วท่าเลยหนึ่งสี่
้
ในคลิปน้องแต้วก็ว่าแบบ
บ่ออก
อ๋
นั้นอีหลีเด้อครับท่านผู้ชม
แม่นจ้ะจังสี่ก็บ่ออก
อแมนแมน
แม่น เพิ่นก็ให้
แต่แม่ล่างก็ยืนยันคือเก่า
ครับ
แม่น
แม่ล่างก็ยืนยันเลขพ่อปูขึ้นหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสาม
ครับ
เพราะว่าพ่อปูเพิ่นบอกเราว่าตรงกับไอ้ไอ้นายเพิ่นมานอนอยู่นี่พ่อปูเพิ่นมักเนรมิตเขาฝันก่อนแล้ว
เจ็ด
อืม
อืม
เพิ่นบอกว่า
อ่า
อ่านั่นเด้อเก้าสาม
บ่เพิ่นว่ามึงเห็นบ่เป็นเลขอิหยังเพิ่นว่าจั่งซี้
อ่า
เออ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเห็นอยู่เลขเลขหยังมึงว่าก็เก้าสามมันเด้พะนะว่าจั่งซี้
เก้าสาม
อ่า
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นได้ย่างไปอีกมึงเห็นบ่เป็นเลขหยังพะนะเห็นอยู่ครับเลขหยังมึงว่าเลขหนึ่งเจ็ด
เออแมน เออ หนึ่ง
ว่าจั่ง
อ่า
เจ็ด
ซี้แม่น
จ้า
ป๊
อ๋อ
แต้วก็เลยมั่นใจว่าเพราะว่าแต้วฝัน
าด
ว่ามันตรงกัน
ว่าแต้วได้เด็กน้อย
อืม
ฝันว่าจั่งใดก็ฝันว่าได้แต่ลูกน้อยเนาะตั้งแต่มื้อมื้อแรกๆเนาะ
ครับแมน แมน
แต้วฝันว่าแต้วได้ลูกน้อยแต้วก็เลยมักหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขสามตัวอีกตัวหนึ่งอย่างฮะ
จ้ะ
ค่ะ
เลขสามโตมันเป็นห้าหกแปด
อ่าหกแปด
อุ้ยเลขพ่อปู
แล้วก็
เออ
เข่า
แม่นค่ะห้าหกแปด
เออเลขพ่อปูเขาเดี๋ยวเรามาหลุดรางวัลที่หนึ่งต่อ
อ่าเฮ้ยดีใจดีใจ
กินข้าวแซ่บแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
หลุดรางวัลที่หนึ่งต่อ
ถ้ารุ่นเด้อค่ะถ้า
โอ
จ้า
รุ่นถ้ารุ่นรางวัลที่
พร้อม้กัน
ยเนาะเนาะ
หนึ่งเด้อ
พร้อมกัน
พ่อปูเอ้ยมันโดนบันดาล
บอกเลยคันออกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนี่
ซอย อ่ะ เอา
เออ
แต้วบ่ฮู้ว่าสิเอาเงินไปไว้ไสเว้าซื่อซะ
เอาไก่แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วก็หลุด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 เบิ้งใกล้แล้วปูเอ้ยให้ได้เขาเด้อปูเขาแตกทั้งบนทั้งล่างเด้อเอาสร้างชื่อเสียงเบื้องบ้านในห้องเด้อปู
เดี๋ยวมันกำลังหมุนอยู่
เอาเด้อปูเด้อจังไดก็ให้ได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้มาซอยคนละเล็กละน้อยเด้อปูเด้อ
แม่นห้องนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ
จ้า ซอยเด้อปูสร้างชื่อสร้างเสียง
คำแม่น คำแม่นแตกเขาแตกบนแตกล่างลุกเลยเด้อ
จ้า
จ้า
เออ
เฮ้ไปก่อนเลยดิ
เออลุก
เอาเอาเฮ้ไปซะตอนนี้ซะเป็นอย่าง
โอ้ยเนาะก็
แต้ว
มัน
อยากให้มัน
มั่นใจเด้
อีแต้วนี่มันใจ
ก็อยากให้
แต้ว
คักบ่
มันเข้า
มั่นใจว่า
เอ
แล้ว
จังไดเลขแต้วกับเขาเด้อ
อ อืม
เพราะว่าหยังแต้วได้มาเปิดโชคกับพ่อปู่อุดม
อืม
จ้าแต้วถือว่าแต้วส่วน
อืม
เอฟ ซี ทุกคนไงว่าคันผู้ใดติดขัดหม่องใดเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องอ่าปัญหาในครอบครัวให้มาให้มาแต้วสิแต้วให้คำปรึกษาจ้าแล้วก็
อืม อืม ครับ
อืม
อ๋อ
ให้มาเสริมดวงนำพ่อปู่
ครับแม่น
จ้า บ่ต้องแพงดอกค่ะบ่ต้องว่าโอ๊ยน้องแต้วรอถูกเลขก่อนเดี๋ยวรอมีเงินก่อน
อืม อืม
ยามใดล่ะค่ะจั่งสิถูกบาดคันเราบ่มาเสริมดวงก่อน
แม่น
แม่นเลยแม่น
แม่นบ่ค่ะ
เด้อปูเด้อซอยเด้อปู
คำว่าคำว่าโชคลาภนี่มันขึ้นอยู่กับดวงบุญบารมีของเรา
ซอยเด้อ
อืม
อืม
แม่นบ่ค่ะ
แม่นสุด
ค่ะแต้วก็เลยชวนไอ้ชวนให้ เอฟ ซี ทุกคนนี่ล่ะมาทำบุญนำกัน
ครับ
ซอยเด้อปูเด้อซอยเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อปู
เพิ่งเพิ่งลุ้นเลขขึ้นได้เด้
รุ่นเลขกินข้าวกินข้าวเที่ยงเที่ยงตอนกินข้าวเที่ยงนี่แหละ
เอาเด้อปู
แต่บ่ทันได้ออกดอกวะบ่ทันได้ออกแต่สามารถบอกกับ
เออ
เอฟ ซี ได้อีกอยู่
ดีมื้อนี้มันดีมันบ่แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ ครึ้มแห้งเนาะมื้อนี้ครึ้มครึ้มครึ้ม
ครึ้มจ้ามื้อนี้ครึ้ม
แดดทั้งลม
ครึ้มเบิดมื้อเลยมื้อนี้
บ่มีแดดบ่มีอันนั้นมีแต่ลม
ครึ้มตั้งแต่มื้อเช้าที่แรกแต้วนึกว่าแต่ฝนสิตกเด้
ได้อิหยังนี่กากหมูกับ
อืม
จ้า
ได้กากหมูกับแจ่วนี่ล่ะ
อิหยังน่ะ กับแจ่ว
<laughs>
กับทอดปลา
อ๋อทอดปลา
นี่ล่ะผู้เขาสิรวยไปน่ะกินซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> ข้าวเหนียวเป็นกองเลยพุ่นโอ้ยกระติกข้าวเหนียวซะมางามแท้
นี่แหละ
นี่ล่ะผู้เขาสิรวยไปน่ะ
เออ เออ
เอาเน็ตข่อยคือหมุนบาด
อืม อ้อ
อย่าหมุนเด้อเน็ตเอ้ย
ห้วย บัดสิถึงรางวัลที่หนึ่งจะได้จังเด็ดหมุนบ่เทื่อนี่
เนาะ อย่าเฝือหมุนแม่
อย่าเพิ่มหมุนอย่าเพิ่มหมุนกำลังลุ้นรางวัลที่หนึ่งอยู่
โอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อปูเอ้ย
ซื้อไว้หลายใบอยู่คือกันเด้นี่สามสาม
โอ้ยจังได้ก็บ่ออก
ไว้สิ
เลข
ว่า
เบิ่ง
งวดนี้แต้วบอกเลยว่าบ่มีสาม
บ่มีสามบ่
จ้าบ่มัก
แม่
อัน
เอ
บ่มักเลย
ล่าง
อ
แม่ล่างมั่นใจขึ้นหนึ่งสามเจ็ด
อ
มักื
ม
สลับกันนี่ล่ะ
ว่า
ภายในหนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดนี่ล่ะเลขสามหางพอปูจังไดก็ต้องมา
ใช่ล่ะ ซื้อไว้สามสาม
อันที่มานี่บ่แม่นมาหยังเดะนี่มาตามคำสัญญาของน้องแต้วเด้นี่
นี่
จ้ามาถ่าหอม
เออ มาถา
แม่น
มาถ่าหอม
หอมมาถาหอม
แม่นแล้วเนาะอยู่
ออกในแม่หนึ่ง
มาถามหอมหนึ่ง
นี
สี่
เออ
ออก่ในแม่หนึ่งสี่
นี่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 แปดสามสามนี่เดี๋ยวสิรุ่นก่อนนี่แปดสามสามนี่
มา
บ่บ่พี่พี่รางวัลที่หนึ่งอยู่กับแต้วแล้วพี่
ว้า
อ่า
แล้วพี่รางวัลที่หนึ่งพี่เด้อรางวัลที่หนึ่ง
เอ้ยสิบสองล้านแปดสามสาม
อยู่พี่เด้อ นี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแต้วพี่มานึ่งมา
เอา
เบิ่งน้องแต้วสิได้เต้นให้เบิ่ง
เนิกอยู่พี่
ไก่ไปไก่ไป
บ่เด้อพี่น้อง
บ่
รุ่นรุ่น
เอาเด้อ
บ่ทัน
รุ่นรุ่นรุ่นเฮา
ปู
ได้ไกล
รุ่น
ปูเอ้ยจังใดก็ให้สิบบ้านซาหาบ้าน
อีก อีกใกล้เติบอยู่แม่นบ่
อีกไกลเติบอยู่
ลือเด้อปูเด้อ
อืม
สาธุเด้อเทพบุตรเทวดาเด้อ
ไปรับตายิบนี่เขารับตายิบให้นี่
ซอยเด้อ
สามสามเนี่ยรับตาจับเลยกั้มขึ้นมาเลยปื๊บเลย
เปิดเนตร เปิด ป่าเด้อเทวดาเอ้ยเปิดบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เด้อขอให้เปิดความแสงสว่างเปิดโชคเปิดลาภลอยห้องไม้ศาลไม้ของหลวงพ่อ
เอาคือหมุนเรื่อยแถวบ้านที่นี่
บ่แม่นสิแตกอีกแล้วหวะ
ปู่อุดม
บ่แม่นสิแตกอีกแล้วบ่บาน
จังหวะ
เน็ตหมุนติวติวเออหกหลักหกหลัก
ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ
หกหลัก
เออพี่น้อง
เฮ้ย
เอา
ไม่หยังล่ะบาน
รุ่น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 
เอา
เอาเอา
รุ่นรุ่นใกล้
เอาเด้อ
สาธุมาเด้อหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดมามา
แล้วใกล้แล้วใกล้
เอา
มา
ฮะเอาเด้อปู
เออ ฟังฟังแปดสามสาม
ไม่หยังล่ะ
แปดสามสาม
เห็นหนึ่งแล้วเห็นหนึ่งแล้ว
แปดสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอีกแล้ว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 เอา
เอาเลขเจ็ด
เอาแล้วพี่น้องพี่น้องเขาสอง
เลขเก้าออกโอ้
โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ
แปด้แปด
ยบัดนี้เอาแล้วบ่มีหม่องอยู่แล้วบัดนี้น้องแต้วเอ้ยบัดเนี่ย
หนึ่งเจ็ดกระถือ แปดศูนย์กระถือ
อ๋อปู
เออ
ขอบคุณค่ะปู
ขอบคุณขอบคุณเด้อปูเอ้ย
นั่น
โอ้
โอ้ยบ่ได้หอมซ้ำข่อยก็ได้
มาล่อลุ่นสิบสี่
บอกแล้วว่าหนึ่งหนึ่งสี่
ดีใจ
มาล่อ
จังได้
ดีใจ
ลุ่นสิบสี่
กับบ่ออก
โอ้ยลุยลุยลุยหนึ่งสี่ลุยแล้วพี่น้องโอ้ยเสียใจน้ำเด้อเอฟซีหลายๆ
บอกแล้ว ยังบอกสี่หนึ่งเจ็ดเต็มมันไปออกข้างหน้าเด้อค่ะอดหอมเด้อค่ะ
อดหอมเด้ออดหอมเด้อ
นั่น นั่นโอ้ยนัว
อ่าแตกแล้ว
มารอลุ่นมารอลุ่นสิบ
เอา
แตกแล้วปู
สี่กับว่าออกสิบสี่โอ้
เอาอันนั้นก็บ่เป็นหยังเนาะขอให้
เออ
เห็นบ่แม่ล่างบอกแล้ว
เอฟซีมันหมาน้ำกันเนาะ อืมโอ
เออ
แตกบนแตกล่างเห็นบ่
ก็ยังว่าเตี่ยวมากแห้ง้เตี่ยว
ทั้งบนทั้งล่างพี่
บัดนี้
บ่เตี่ยวเตี่ยวมากเตี่ยวมากเลขสิบสองสิบสามสิบ
น้องเอ้ย
แตกบนแตก
เจ็ดนี่มาก
โอ
ล่างเอาเอา
มากแห้งอีหลีตัวนี้
ห่วย
้
โอ้อิ่มอิ่ม
อิ่มเข่าเลยวะ
ปิดบ้านเขาแล้วเด้อ
เอาเยี่ยมเขาปิดปิดติบเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มเข่า อิ่มเข่า
อิ่มเขาแล้ว เออ
อิ่มเข่าเลย
ปาด
โอ้ย อิ่มอิ่มเขาอิ่มเขา
ถึกทั่วกันหมู่เฮาถึกทั่วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจแห้งดีใจ
เศร้าอยากหอดเขาพี่น้องเลย
เศร้าหรอ
เออเราอยากหอดเข่าแล้ว
โอ้ย
โอ้ได้หลายใบอยู่ที่สนานี่สั่นมือมือสั่นมือสั่นมือสั่นมือ
ไปแบบเบิ่งลอตเตอรี่ก่อน
<laughs>
สั่นมือสั่นเลย
แต่ไรมันไร
โอ้ยสงสัยถึงหลายใบที่นี่
โอ
แก
้
โอ้
ยเนาะ
ปาดโทษ
มากมาก
มือสั่นมือสั่น
มากมากแห้โอ้
ปาด
มักแห้งมักแห้งอืม
ย โอ้ยเบิ่งเนี่ย
ปาดเหล็กปูเขาบนเขาล่าง
เลขแหม่ที่กันออกหนึ่งเกียรลางนี่หนูได้อย่างหลายเลยบอก
ปาดปู สุดยอด
อืม
ซื่อๆซะ
เลยปู
บ่เสียดายหยังดอกเสียดายแต่หนึ่งสี่เลขเดียวตัวเดียว
นี่ล่ะ
<laughs> หลุนหนึ่งซีกับ้บ่
โอ รุ่นหนึ่งสี่จนว่า
ผู้ใดที่ว่ารุ่นหนึ่งสี่เดี๋ยว้โอ๊ตโอ๊ต
โอ ย
โอ
อด
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอคำถาแต้วงวดสิมา
้ยเนาะ
โอ้ยเลขพ่อปู
นี่เด้อ
อ่า
เขาเลขพ่อ
อืม
เดี๋ยวเจอกันงวดวันที่หนึ่งมีนา
ปู
อืม
อืม
ว่าว่าแต้วสิถ่าอีหยังต่อบานที่นี่
อืม
เออ
จังได้
โอ้
คันอยากได้ก็ให้มาเอาอยู่นี่เพราะว่าห้องเดี๋ยวแม่ล่างสิพยายามให้สร้างเพิ่นเพิ่น
โอ๊ยดีใจ
อ่าครับ
เฮ็ดให้แล้วที่สุดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ขาดปัจจัยอยู่เด้อค่ะเด้อ ขาดก็คือหินปูนทรายเนาะค่ะเนาะ
หินปูนทรายอ๋อ
ค่ะ ขาด
นี่แล้ว
ห้องห้อง
หิน
ค่ะห้องพ่อปู่
ห้องห้อง
เอาบอกเพิ่นนะเจ้า
นี่นี่นี่ห้องพ่อปู่
อืม
อ่ะ
ศาลพ่อปู่อุดม
นะครับ
ยังขาดอิฐ
มื้อนี้
อิฐหินปูนทราย
เราก็ได้มาติดตามของ
ยังขาดอยู่เด้อค่ะ
อ่า
ผู้ใดสิมาเป็นสะพานบุญ
หวยน้องแต้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผมขอถ่ายแบบเช็คปก
อ่า ก่อนหวยสิออกนะครับก่อนหวยสิออกนี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับหวย
ไปเก็บกล้องเขาไว้
ดีใจเนาะ
น้องแต้ว
ยกมือขึ้นสิ
กับ แม่ร่างปู่อุดมนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของน้องแต้วนะครับ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปกัน
อืม สำหรับ มื้อนี้เฮาก็ได้โชคได้ลาภกันแล้วเฮาก็
เดี๋ยวเอามือเอามือ
เอาสั่นโอ้ยโอ้ยแย่งกัน
มันเห็นกล้องบ่ล่ะ
ขอลาก่อนนะครับบัดนี้เฮาก็สิได้เดินทางต่อ
เอาแย่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
นะครับผมขอให้
ขาดอยู่มันเสีย
เอาบ่อีเจ้ายับไปอีกขา
ติดตาม
เออละเอาเอายกมือขึ้น
กด ติดตามกด
เออบังบ่บังแม่บ่
Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ก็
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
สิได้ บ่พลาดคลิปดีๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ